สวัสดีค่ะ ครูแหม่ม วรรณา เวชประดิษฐ์ครูสอนประกันชีวิตออนไลน์ วันนี้มีเรื่อง Lucky Number ซึ่งเป็นตัวเลขสำคัญสำหรับชีวิต ถ้าใครไม่ได้คิดจะถือว่าพลาดมาเล่าให้ฟัง หลายคนอาจมีเลขนำโชคที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับครูแหม่มแล้วเลขนำโชคคือ สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เพราะมันหมายถึงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ สองหมื่นแปดพัน วัน ถ้านำ สองหมื่นแปดพัน วันมาหาร สามร้อยหกสิบห้า วัน เราจะได้อายุเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบหก ปี ตีกลมๆคือ แปดสิบ แล้วลองแบ่งอายุเป็น สี่ ช่วงดู เราจะพบว่าช่วง ศูนย์ถึงยี่สิบ เป็นวัยที่เราใช้เงินมีความสุขคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูเราเป็นอย่างดี ช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ เป็นช่วงที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวอาจมีรถคันแรกมีบ้านหลังแรกหรือบางคนก็เริ่มที่จะมีครอบครัว ช่วง สี่สิบถึงหกสิบ อาจมีลูกหลานครอบครัวเริ่มใหญ่ขึ้น ฐานะการงานเริ่มดีและเติบโตขึ้น บางคนมีรถคันที่สองและมีบ้านหลังที่สอง ช่วง หกสิบถึงแปดสิบ ก็จะเป็นช่วงใช้เงินอีกช่วงหนึ่งที่เราใช้ชีวิตตอน ยี่สิบ สุดท้ายอย่างมีความสุขหลังวัยเกษียณ ถ้าวันนี้ผ่าครึ่งช่วงเวลาที่เราหาเงินได้เพื่อ support ชีวิตช่วงสุดท้ายและชีวิตเริ่มต้นของคนที่เรารัก คือช่วง ยี่สิบ ล่าง สอง ช่วง ส่วน ยี่สิบ ช่วงบนอีก สอง ช่วง เป็นช่วงเวลาที่เราใช้เงินและอยู่ในวัยเกษียณอย่างมีความสุขคำถามไม่ทราบปัจจุบันคุณอายุเท่าไหร่ หากคำตอบคือ สามสิบห้า ตั้งใจจะมีอิสระทางด้านเวลาและรายได้ ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากเป็นตอนอายุเท่าไหร่ สมมติ ห้าสิบห้า เมื่อถึงวันนั้นจริงๆ คุณคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่เพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างที่คุณตั้งใจ ไม่ทราบ ห้า ล้าน สิบ ล้านหรือ ยี่สิบ ล้านดีคะ สมมติคำตอบคือ ยี่สิบ ล้าน นั่นหมายความว่าจากอายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า คุณมีเวลาทำเงินอีก ยี่สิบ ปี เพื่อจะมีเงินเก็บ ยี่สิบ ล้าน คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าหลายคนก็ไม่กล้าตอบว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าวันนี้มีงานงานหนึ่งที่สามารถทำให้คุณหาเงิน ยี่สิบ ล้านได้ โดยใช้ระยะเวลาสั้นกว่า ยี่สิบ ปี แต่ที่ผ่านมา ห้าถึงสิบ ปีก็มีคนทำได้มากกว่า สิบห้า ล้าน ไม่ทราบคุณสนใจไหมคะ เพจคิดถึงประกันคิดถึงวรรณา by ครูแหม่ม วรรณา เวชประดิษฐ์สอนประกันชีวิตออนไลน์ จะมีข้อมูลดีๆมาให้เพื่อเป็นกำลังใจกับทุกคน ถ้าฟังแล้วรู้สึกดีและมีประโยชน์โปรดแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ